Ung-ing Channel
안녕 สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Ung-ing Channel วันนี้นะคะก็พบกันกับเกม ROV นะคะ เราจะมาเล่นเกม ROV with my friend นั่นเองนะคะ เราก็จะมาเล่นกับช่อง TK Funny นะคะ ก็นางก็อยู่ในชื่อของต้นกกนั่นเองเป็นเพื่อนร่วมห้องที่อยู่โรงเรียนเดียวกันของปัจจุบันนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมกับช่อง DJ Farm ด้วยนะ ก็ฝากติดตามช่องเพื่อน Ung-ing ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อน Ung-ing ที่อยู่โรงเรียนเก่านะคะ ไม่ได้เรียนห้องเดียวกันนะ แต่ว่าก็รู้จักกันนะคะ โอเค ไม่รอช้าเราจะเล่นกันเลย เราจะเล่น2ตานะคะ อีกตาหนึ่งก็ของกับ TK Funny กับอีกช่องหนึ่งนะคะ โอเค นางก็มาแล้วนะคะ เราก็จะไม่รอช้า เราจะไปลุยกันเลย อะไรนะ โอเค แล้วก็จะมารุ้นกันนะคะว่าเราจะชนะไหม เพราะอยากชนะมากว่าเล่น 5v5 ยังไม่เคยชนะให้คนดูเลยนะคะ รู้สึกอายช่องตัวเองนะ แล้วก็เลยอยากจะชนะบ้างนะคะ โอเค เราจะเล่นตัวเดิมนะ เราจะ
อืมเราโดนแย่งตำแหน่งอ่ะ
เล่น
อยากเล่นเมด อ้าว
<laughs>
อืม
น่าสงสารเขา
มันขัดใจอ่ะ อยากเล่นเมดอ่ะชอบเล่นเมด
ใครที่ติดตามช่อง TK Funny นะคะ ก็จะพอทราบเนาะว่าเพื่อนของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะชอบเล่นเมดเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ้าเหรอเฮ้ยไม่มีคนถามว่าไม่เอาฟาร์มเหรอ
เองเปลี่ยน skill ฟาร์มก่อนก็ได้
คือเราจะไม่ฟาร์มไง เพราะเราฟาร์มไม่เก่ง
อ๋อเองเปลี่ยน skill ฟาร์ม
คือเราจะโดนด่าไหมอ่ะ
เราว่าโดนแน่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า
สู้ๆ โอเค เหมือนได้กำลังใจ
หรอ
มั้ง
ไม่ใช่เพราะว่าเขาเรียกด่าใช่ไหม
สู้ๆนะ
ฮ่าสู้ๆนะ
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเหรอ
เรา
ขำอะไร
ขำชื่อสันนิ
ทำไมเดี๋ยวไปแอบส่องกันดิ อะไรอ่ะ ขอส่องกันทางนี้ดีกว่า
อุบาทมาก
บ้าบออ่ะคือจะเอาฮาใช่ไหม
ชื่อมันอุบาทมากอะ
คือพอใครมาอ่านปุ๊บคือ
ชื่อมันอุบาท
เหมือนแบบกำลังต่อสู้กันอยู่
คือแบบ
แล้วพอใครอ่าน user ปุ๊บคือมัวแต่นั่งขำแล้วนางก็จะคิวนี้ไง เออ
ไม่ได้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 มันป้อง สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ
คำสั้นนี่ตา เย้ เฮ้ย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 เฮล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 
ถึงแล้วรอฝั่ง ไป
ขอบคุณครับ เราอาจจะมีสิทธิ์ชนะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคเลย ไม่แน่ไม่แน่เราต้องหล่อยป้อมมัน ไปจับทีมันลูก ไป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 ครับไปครับ มีแต่คนชื่นชมว่าเสียงเราเพราะอะไม่ใช่แบบว่าคนสาธารณะ
เฮ้ยแต่เสียงเธอน่าฟังจริง
เชื่อ
ขุยสุดตรงกลางอือหือโดนใจ
อืม คือจังหวะนี้คือ
แล้วมารวมอะไรกันตรงนี้เนี่ย
คือ ทำ
สุดยอด
เออ อืมนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เธอน่ารัก เน้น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 
สุดยอดหุย
อืม
น่าเศร้า
โอ้ อืมอืม
หุย หุยเราไม่ไหวแล้ว
นางเดินตามเราแบบเหมือนเป็นหมาข้างถนนนะ มามามาโตโร่มาช่วยหน่อยเร็ว
หุยน่ากลัวมาก
มาหน่อยมาหน่อยช่วยหน่อย มันจะตีแล้วตุยเย่มันจะตุยเย่
โอ้โห
อืมอืม อืมไปเลย Incredible แค่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็
เข้าใจเข้าใจ
กลับหมด ถอยหน่อย มันเข้าหลังมันเข้าหลัง
โอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่ไหวจ้า
โอ้โห
<laughs> ไม่ไหวจ้าไม่น่าเข้ามาลึก
ขอโทษ
อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่
ระวัง เออ
สุดยอด เฮ้ยไอ้นี่อึดไม่ไหว
อืมโอ้ย
อุ้ยหุยหุย โหดร้ายมากอ่ะ
เออ สุดยอด สุดยอด ตีป้อมเลยครับรออะไร
ไปลุยกันเลย
นี่ให้ป้อมตีด้วย อืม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 
เย้
ชนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าตานี้ชนะ บอกแล้วว่าตานี้ชนะทุกคน
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดอุ้ย อ่า
Very good very good very good very good
เย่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 
ออมสินแท้
ในที่สุดเราก็ชนะได้แล้วนะ
ใช่ดีใจมากขอบคุณนะ
บาส น้ำตาแทบเลือดตาแทบกระเด็น
<laughs>
แล้ว ชื่อของสานี้ก็ยังตาตึงใจอยู่เหมือนเดิม
หาแกงมาก
เนาะอ่าพอแค่นี้นะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายขอบคุณนะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เล่นกับช่อง TK Funny นะคะแบบ 5v5 แล้วก็ชนะนะคือดีใจมากนะต่อมานะคะเราจะเล่น 3v3 นะคะ กับช่อง DJ Farm นะคะก็ฝากติดตามนางได้นะคะทำคลิปแบบหลากหลายเลยเนาะ
สวัสดีครับ
อันยอง
เฮ้ว่าไง
โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวปิดเสียงเกม
อ๋อโอเคโอเค
โอเคแป๊บนึงนะ ปิดเสียงเกมแป๊บ รอแป๊บนึงนะกำลังปิดเสียงเกม
จ้า
เสียงเปลี่ยนไปดัง
เปลี่ยนเอ้าตอนแรกไหนบอกไม่เปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนไป
เขาว่าไม่น่าใช้เสียงเขานะ <laughs> น่าจะเป็นเสียงเองเปลี่ยนไปมากกว่า
เสียงเราเอง
อัดลงช่องอยู่นะ
โอ้โหเกินไปมุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะทำเสียงดีๆดีกว่า อืม โอเค กดเริ่มเลย
โอเคไปเลย
เดี๋ยวพี่แบกเองครับ
โอเคค่ะเราดู
เดี๋ยวแบก <laughs> เสียงไม่ดังไปเปล่า
ไม่ไม่ กำลังดีเลย
อ๋อ โอเค อืมเล่นตัวอะไรแบกเธอได้เนี่ย อายาโตะแล้วกัน แล้วแบกเธอได้แน่นอน
เราดูถ้าไม่ชนะนะ
โอ้โห อุ้ยเธอแบกกระเป๋าเนี่ยเธอโคตรแบก
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่
เธอแบกเกินไปมุ้ย เราโคตรจะไม่เก่งเลยอ่ะเธอด
ไม่ไม่ไม่ต้องเลย
ู ถอยก่อน
ไม่ต้องพูด
ถอยเข้าบ้านก่อนถอยเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ เธอเปิดเลยได้นะเธอเปิดเลยได้นะ
ไม่ไม่
เธอเปิดแล้วเราเปิดตาม เธอเปิดแล้วเปิดตามเว้ยเดี๋ยวเธอเปิดแล้วเปิดตาม เธอเปิดปุ๊บ ได้หมดนะได้หมดนะเธอ โอ้ยโอ้ยโคตรแรงเลย อุ้ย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  แรงเกิน
ระวังระวัง
ครับเธอโคตรแบกอ่ะเราโคตรไก่
ไม่ไม่ไม่
เธอโคตรแบกเราโคตรไก่
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว ระวังด้วย
จ้า <laughs> ตอนนี้ต้องชนะ
ใช้คำว่าต้องด้วยเหรอ
ต้องชนะจ้าตอนนี้ต้องชนะ
<laughs>
<laughs> นี่แหละนี่แหละเธอต้องเอาตะ
อุ้ย อือหือ
แก่คนเนี้ยเอาให้ลง
ไม่ไหว
อุ้ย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 ถอยก่อนไหมถอยถอย ไม่ไหวอ่ะโอ้โหแรงเลยนี่ ต้องมีแรงสูงๆเข้ามาแน่ ป๊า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 โอ้เก็บหมดไหมตาย
สุด
<laughs> สุดจะตายแต่ไม่ได้กรด้วย เราระวังตาลุงคนเนี้ยคนเดียวเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยระวังตาลุงตัวเนี้ยคนเดียวเลย มันแรงเกินตาลุงคนนี้แรงเกิน
ระวังเด้อ
เราจะสู้ได้ก็ต่อเมื่อต้องแบบ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ฟ้าจะแพ้เหรอ
ตอนนี้แพ้แน่เลยอ่ะตอนนี้ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยเราไม่เคยแพ้ใครนะเนี่ยแพ้นี่น่าอายเลย
มันเป็นไปแล้ว
ไม่เป็นไร ถอยก่อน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 เดี๋ยวเข้าพร้อมกัน โอเค ตอนนี้ตาลุงกดอันติไปแล้วเขาไม่กลัวแล้วนะนี่ไง <laughs> ไงโอ้โห
โอ้ยลูกเอ้ย
ตายจนได้ โอ้ยตาย
เขาบอกว่าไม่กลัว
ตายจนได้
ไม่กลัวแล้วนะแล้วก็คือไปเลยอ่ะไม่ได้นะไม่ได้ต้องอยู่กับฉันก่อน
โอ้โห
โหน่ากลัว
ระวังระวังตาลุงคนเดียวกับ
สรุปจะให้ระวังกี่ตัวก็คือระวังหมดฉันบอกแล้วว่าให้ระวัง
ต้องออกกันเวทเลยอ่ะ ใช่ต้องระวังหมดต้องเอาง่ายว่าต้องระวังให้หมดอ่ะ
ไม่ไหวแล้วโหยวงแตกเล้ย
แพ้โอ แพ้ได้ไงเนี่ย ตอนนี้แพ้ได้ไง มันไม่น่าแพ้อ่ะ
ฉันขำ
อีกตาได้เปล่า
อ่ะก็ได้
ได้มาตานี้เราจะตั้งใจเล่นเลยรับรองชนะ
เออเขาว่าคลิปนี้ยาวแน่
<laughs> อันนี้ชนะแน่นอนมั่นใจ เราเอาตัวเทพเราลงมาเลยนะ
โอเค
เราลงเอาตัวเทพ
รอดูรอดู
อันนี้ตัวเทพเราเลย
ทำไมดูคุ้นๆหรือฉันคิดไปเอง
เฮ้ยมันฟิกพอดีเลยอะ อืม เธอเราตาย ไหมเอาเลยเอาเลยเธอเราใส่เลย
ไม่ ชอบความชอบความถามว่าตัวเองตายหรือเปล่า
ตาตะกี้เอาฮาไว้ก่อนเลย
อ๋อ
ตานี้เดี๋ยวเอาจริง
เออมาช่วยตรงนี้ก่อนไม่ไหวแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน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 เราล็อกสวยเพื่อนเราล็อกสวยจ้ะ ล็อกสวยด้วยเพื่อน
เอาเอา
เอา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 ทำช่อง YouTube ได้ไงนี่ <laughs> ตาย บอกแล้ว ช็อตนี้ไม่เอาฮา
จ้า ให้มันได้อย่างนี้ อย่างชอบ
เธอระวังเธอระวังระวังโดนล็อก
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
นั่นไงบอกแล้วโดนล็อก นั่นไงบอกแล้วโดนล็อก โอ้ยเพื่อนเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมถอยก่อนถอยก่อน ต้องเข้าพร้อมกันน่ะ
หุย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 
อุ้ยเอา
พี่ระวัง เออ อย่าตายนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเอาก่อน เพื่อนไปเอาก่อน ในวันนี้เพื่อนไปเอาก่อนแล้ว โอ้ <laughs> ดูดิโอ้โหมันยังแรงเลยอะ
โอ้ my god
อุ้ยแรงเกิน โอ้แรงเกินเลือดกระติ้งเดียวเอง
กระติ๊ง กระติ๊ง
งานทิปกัน มันอยู่ตรงพุ่มมันอยู่ตรงพุ่ม ตรงพุ่มระวังตรงพุ่ม
จ้ะ ค่อยไม่ไปหรอกค่อยอยู่ตรงนี้แหละ
มาแล้วมาค่อยมาแล้วมาตามค่อยมา
ตามไปนี่คือตามไปแบบให้ป้อมฝั่งนั้นแต่หรือตามไปตายด้วยกัน
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ตามมาชนะไง
เฮ้ยแต่มันอึดกันมากอะ คือยูระวัง
โคตรแรง
หืมเดี๋ยวเพชรก็อืด
มันแรงกันเกินอะ
จบอย่างเดิม เศร้าเลย
โอ้เศร้าแพ้เลยแพ้ได้ไง ไม่น่าแพ้เลย
เฮ้ยแต่อยู่ก็ได้ MVP นี่นะคะก็คือการเล่นเกม ROV นะคะ with my friend นะก็มีทั้ง ช่องของ TK Funny แล้วก็ DJ Farm นะคะก็ฝากติดตามทั้งสองช่องนี้ด้วยนะคะก็พวกนางก็มีช่องเป็นของตัวเองนะก็แบบว่าฝากไปติดตามกันด้วยเลยนะคะเพราะพวกนางก็ คลิปมีคุณภาพและสนุกแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ung-ing Channel ด้วยนะคะก็ใครชอบให้เล่นกับคนไหนหรือเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย